สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาเดินงานอาหารนะครับเนี่ยเขาบอกว่ามีตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงสิ้นเดือนนะครับ เดี๋ยวไปลองลองเดินดูโหของกินเยอะอยู่นะเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวมาดู โอ้ของกินแบบเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวลองดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจคือตอนนี้ก็ เวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ <laughs> ทองม้วนกรอบหน้าเพาะช่างอู้ น่าสนใจน่าสนใจ นี่ ทองม้วนกรอบ เขามีแบบทองม้วนสดด้วยนะทุกคนห้าสิบเก้าบาท ทองพับ ซื้อไปกินบ้านได้เนี่ย อ๋อนี่ไง ทองม้วน ทองม้วนสดห้าสิบเก้าถ้าทองม้วน double เจ็ดสิบห้า นี่ร้านแรกนะครับเป็น ทองม้วนคุณยงทองม้วนสดทองม้วนกรอบหน้าเพาะช่าง อันนี้ถ้าแบบสนใจก็ ลองแวะ เดี๋ยวลอง จะซื้อเป็นแบบทองม้วนกรอบไปกินบ้านเดี๋ยวค่อยเดินมา ไป คือตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วนะ <laughs> หกโมงเย็นทุกคน โอ้ของกิน อันนี้คือ จริงๆก็ไม่ จริงๆวันนี้ไปไปไปเดินเล่นห้างอันนั้นมานะแต่ก็จะมีแบบคนผู้ชมอะเนาะก็จะแบบว่าไปไปร้านนี้ไปตรงนั้นสิไปนี่สิอะไรเงี้ยอันนี้คือผู้ชมเป็นคนแนะนำมานะครับว่าให้มาที่นี่นะครับเพราะว่าเขามีงานขายแล้วก็แบบเดินมานี่ไส้อั่วนะฮะ เอ๊บรรยากาศ อ่ะเดี๋ยวลองเดินแบบไปทางด้านนี้ดู เขาแบบมีร้านค้ามากมายหลากหลายเราก็จะไปเดินดู <laughs> ว่ามีอะไรกินบ้าง วันนี้กุ้งแช่น้ำปลา อ๋อเป็นกุ้งแช่น้ำปลาหอยนางรมนะครับ นี่โกดังนูโกดังนัวนะครับ มีหลายอย่าง กุ้งแช่น้ำปลา ทางนี้ เนี่ย กุ้งแช่น้ำปลา อ๋อมีแบบกุ้งแช่น้ำปลาร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยทุกคนหอยนางรมนะฮะกุ้งหอย อ่าหรือว่ามาฝั่งนี้ก็จะมีแบนแบบบะจ่างประภาสี บะจ่างก็หลายอย่างนะแปดสิบห้าบาทนะครับ เยอะแยะเลย บะจ่างบะจ่าง อ่ะ ทางนู้นก็ หลากหลายมาดูด้านนี้สิ โอ้ของกินเยอะอยู่นะเนี่ย ด้านนี้เป็น noodle box มีไก่ฉีกนะครับ มีไก่ฉีกปลากราย มีไก่ฉีก ทอดมันปลากรายชุดเล็กหกสิบชุดใหญ่หนึ่งร้อย ด้านนี้ด้านนี้ มาดูด้านนี้อ๋อ มีไก่ฉีกนะฮะ ไปเดินนั้น ไปเดี๋ยวไปดูไปดูโซนอื่น อืม เนี่ยเขาจะเป็นแบบ ร้านของกินเฮ้ยอันนี้เป็นร้านน้ำร้านน้ำ ก็จะเป็นแบบร้าน อ๋อเป็นแบบว่าสลัชชี่มะพร้าวน้ำหอม นะครับ มินชาอ่ะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูทางฝั่งด้านด้านนี้กันต่อ อ่ะนี่นี่นี่มีแบบว่า อีสานเลเวอร์อ๋อ ก็จะเป็นแบบ ชุดละหกสิบเก้า ต่อเนื่องต่อเนื่อง นี่ไง คือแบบว่าอีสานเลเวอร์ เออมีแบบไส้กรอกอีสานอะไรเงี้ยนะฮะ ชุดละหกสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทแล้วแต่เนาะ อ่ะแบบเดินด้านนี้อันนี้ก็จะมีขนม อ่ะก็จะมีแบบว่าส่วนมากก็จะเป็นดาราเนาะ ดารามาออกบูธอะไรเงี้ยเนาะ ไปเดี๋ยวเราแบบพาเดินชม ต่อเนื่อง อ๋อ ไปไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อน คือโซน <laughs> บางโซนคือถ้ามีบางโซนถ้าเป็นแบบว่าร้านดาราก็อาจจะคนเยอะนิดนึงนะฮะ กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายนี่มีเป็นแบบเป็นทอดเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะกุ้ยช่ายทอด ชุดละประมาณ ห้าสิบเก้าบาท อ๋อนี่ มีกุ้ยช่ายสวรรค์ โอ้น่าสนใจนะทุกคนเห็นนะ ช่ายสวรรค์ สี่สิบห้าสิบเก้าด้านนี้ก็เป็นของ ของทอดเหมือนกัน อ่ะวนมาด้านนี้วนมาด้านนี้ อืม อ๋อนี่รัดหน้าหมูหมักหกสิบ กระเพาะปลาน้ำแดงแปดสิบนะฮะ นี่เลย เนี่ย เฮียหงีเยาวราชนะฮะนี่เขาจะมีแบบราดหน้าหมูหมักหกสิบนะครับกระเพาะปลาน้ำแดงแปดสิบแล้วก็มีแบบปอเปี๊ยะสดหน้าไข่ก็หกสิบนะครับ นี่นะ น่ากินมาก อ่ะลองเดินมาได้แล้วนี่ก็เป็นแบบขนมปังนะครับ ขนมปังเนี่ยมีแบบว่ายี่สิบห้าบาทนะครับ นี่นี่เห็นปะ น่ากินมากอ่ะเดี๋ยวลองเดินไปดูโซนอื่นๆบ้างอันนี้ข้าวซอยนะครับข้าวซอยคนงาม นี่ร้านนี้ ข้าวซอยคนงามอุ้ยน่ากินจังเลยเนาะ ข้าวซอยก็จะอยู่ที่แบบชุดละแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทครับข้าวซอย น้ำเต้าทองสมุนไพร อันนี้คือ น้ำเต้าทองนะครับพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เดี๋ยวลองเดิน อืม เว้ยอันนี้เป็นขนม หูทีรามิสุ ชิ้นละร้อยยี่สิบบาท โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆเนาะ มีหลากหลายรสชาติ ทีรามิสุ มีแบบบลูเบอร์รี่มีอะไรต่างๆนานานะทุกคน อยากกินแบบแวะแวะมาได้ อันนี้เป็นแบบ ร้านน้ำ ผู้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้แบบจิรพันธ์ไก่ย่างจิรพันธ์นะครับโอ้ทำไมไก่ย่างจิรพันธ์คนต่อคิวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไก่ย่างจิรพันธ์ ไปไป ขอแบบเดินเดินเรื่อยๆนะครับเดินดูเรื่อยๆ ฝั่งด้านนู้นด้านนู้นรู้สึกว่าจะมีไส้กรอกแม่ไก่ด้วย โหแต่ว่าไส้กรอก <laughs> ไส้กรอก ย่างกันไม่ทันกันเลยทีเดียวนะฮะ ราคาไม้ละสามสิบห้าบาทตรงนู้นๆย่างอยู่ข้างหลังนู้นคือตอนนี้ย่างไม่ทันกันเลย คนเยอะมากซีคอนบางแคนะครับ มาดูเขียวหวาน นี่มีเขียวหวานสถานฟ้า เขียวหวานสถานฟ้า อืม หอมเนาะ เขียวหวานสถานฟ้าก็จะมีแบบเขียวหวานปลากรายธรรมดาหกสิบพิเศษแปดสิบนี่ไง เนี่ยก็เป็นแบบแกงเขียวหวาน อืม หอมมากอะทุกคน เนี่ยเขามีแบบว่า เป็นแบบขนมจีนเนาะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบอ๋อมีมีเป็นแบบว่ากินได้ด้วยก็คือซื้อแล้วก็ใส่ใส่ถ้วยไปกินแต่ว่าไม่รู้ว่าเขามีที่นั่งหรือเปล่าเนาะโหแต่ว่าคนเยอะมากตอนนี้ นี่ นี่บรรยากาศแบบงานกินอร่อยร้อยเมนูวันนี้แคร์ไม่ วันนี้ไม่แคร์แคล <laughs> นี่มีแบบเยอะแยะมากมายเลยอะ เดี๋ยวขอเดินดูก่อน สุกี้ล้อโต มีสุ สุกี้ล้อโตจากเชียงใหม่ ต้นตำรับจากเชียงใหม่หกสิบเก้าบาทนะครับ สุกี้สุกี้ ไปด้านนี้เป็นหอย หอยจ้อปูทองเยาวราชนะครับหอยจ้อหอยจ้อเนี่ย ของแบบเยอะแยะเลย อันนี้เป็นลูกชิ้น อันนี้เป็นหมูปิ้งลุงอ้วน หมูปิ้งหมูปิ้งลุงอ้วนสีลมนะครับนี่แบบว่าสนใจก็แบบลองแวะมาได้ โอ้โห ร้านค้าแบบเยอะมาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราดูดูด้านนี้อันนี้ปั้นแป้ง ร้านปั้นแป้งอ๋อเป็นปลาท่องโกปลาท่องโกสะบัดน้ำมันนะครับ โอเค ก็จะมีเป็นชุดนะปลาท่องโกสังขยาอะไรเงี้ยนะแล้วแต่ว่าเราอยากได้อะไรมีร้านน้ำน้ำเต้าหู้ชาไทยด้วยนะ ไปดูตรงเขาทอดดีกว่า ไปดูตรงโซนที่เขาทอดเนี่ยเขามีแบบว่าโซนทอดแบบโดยตรงเลยนะฮะ เนี่ย ปั้นแป้งปลาท่องโกสะบัดน้ำมันนะครับถ้าใครบอกว่าอยากกินก็มาที่นี่แล้วอุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะมัน <laughs> ทอดสดๆร้อนๆนะครับ เนี่ยบรรยากาศ โอ้มาด้านนี้นะฮะ ด้านนี้ด้านนี้ อุ้ยตอนนี้เขาแบบ เป็นแบบว่า ไข่เต่า อุ้ย อุ้ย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 ขนม โอ้นี้ขนมไข่สำเพ็ง ซึ่งทำไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับขนมไข่สำเพ็งนะฮะ อุ้ยน่าแบบหอมมากทุกคน ขนมไข่สำเพ็งคือถ้าแบบใครมาเนี่ยก็จะแบบ มันจะมีเป็นเป็นร้านอาหารเป็นร้านเอ่อเบเกอรี่ที่แบบว่ามีชื่อเสียงนะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะไม่ทันเดี๋ยวดูดิคนเต็มเลยอะขนมไข่สำเพ็งขนาดตอนอยู่สำเพ็งเองเรายังไปรอคิวเลยอะ <laughs> มาที่นี่ก็น่าจะไม่ทันแล้วล่ะเนี่ยขนมไข่เนี่ยน่ากินมาก อืม ขนมไข่นะครับคือใครแบบว่าอยากกินขนมไข่สำเพ็งก็มาที่งานได้นะครับ นี่เลย หอมมากนี่ด้านนี้เป็นขนม โอ้ โห ทุกคน ใครอยากกินก็แวะมาที่บริเวณการจัดงานได้นะครับเดี๋ยวเราลองเดินไปดูโซนอื่นๆกันบ้าง โอ้โหอันนี้คือร้านแบบ เบเกอรี่ร้านอะไรต่างๆเขาปิดอยู่นะ บางร้านก็คือปิดรับออเดอร์ <laughs> เพราะว่าทำไม่ทันนะครับ ดอกท้อติ่มซำนี่มีร้านติ่มซำ โอ้ ร้านดอกท้อติ่มซำนะครับหรือว่าจะเป็นร้านในอ้วน และนี่ก็เป็นเครื่องแกงใต้นะครับ นอกจากว่ามีเครื่องแกงใต้แล้วก็จะมีอาหารใต้ด้วยนะทุกคน ใครบอกว่าชอบกินอาหารใต้ก็แวะมาได้นะครับ อ๋อด้านนี้เป็น ร้านขนมนะครับข้าวเหนียวมูนบ้านพุ่มหิรันนะครับข้าวเหนียวกลอยเนี่ยมีข้าวเหนียวกลอยมีข้าวเหนียวมะม่วงนะครับชุดละหกสิบ ข้าวนะต่างๆก๋วยเตี๋ยวหลอดก็มีนี่แม่บังออนก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ โอ้ น่ากินเนาะหอมมากเลยหอมทุกอย่างเลยตอนนี้ <laughs> ด้านนี้จะเป็นไส้อั่วจากอุไรรัตน์นะครับจากเชียงใหม่นะครับมีไส้อั่วขีดละห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีน้ำพริกเอ่อมี หมูอะไรต่างๆนะ อ่าเดี๋ยวเรามาซื้อ ทางด้านนี้ก็จะเป็นปลาทูมหาชัยนะฮะมีปลาทูมาแบบจากโรงงานมาเองนะบ้านมหาชัย ปลาทูหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยสามสิบแล้วแต่หมูย่างน้ำน้ำตกบ้านแป้นนะครับเนี่ยหมูย่างน้ำตกบ้านแป้นโอ้ น่ากินมาก อยู่ที่ไม้ละสิบห้าบาทนะครับ เดินยาวๆมาทางด้านนี้นะครับอันนี้เป็นยำโสเพณีเอ้า นี่มีแบบว่า ยำสวยๆน้ำส้มนะฮะ มาทางด้านนี้จะเป็นข้าวหลามช็อตบางคนทีนะครับชุดละหนึ่งร้อยหรือว่าจะมีข้าวหลามจิ๋วนะครับสูตรบางคนทีเหมือนกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่ เอ่อยี่สิบห้าบาทนะครับ นี่เลย โอ้ มีแบบ มีมีหลายไม้นะฮะแล้วก็อันนี้คือร้านเจ๊เปี้ยวบะหมี่กล่องเจ๊เปี้ยวนะฮะ เขาจะมีแบบว่าเป็นบะหมี่แบบนี้เจ็ดสิบเก้าบาทครับบะหมี่เกี๊ยวกุ้งบะหมูแดงไข่ยางมะตูมนะฮะ หรือว่าจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงหมูกรอบไข่มะตูมก็จะเก้าสิบเก้าบาทให้ดูแบบ แบบนี้ โอ้ ด้านนี้ก็จะเป็นแหนมนะครับแหนมสามอย่างมีหมูยอนี่แพ็คละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ด้านนี้ ด้านนี้เป็นป้าต้อยท่าพระจันทร์นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าอาหารทั่วไป แล้วแต่ว่า <laughs> ใครแบบอยากกินอะไรก็ลองแวะมาดูนะทุกคนเพราะว่าร้านอาหารเยอะมากนะครับ ด้านนี้เป็นร้านอร่อยเอาเรื่องเนาะ ที่อยู่ในตอกตอกนะสลินทิพย์ขนมเบื้องไทยตลาดพลูนี่ก็จะมีมาเหมือนกันนะฮะ โอ้ด้านนี้คือ ลูกชิ้นปลาภูเก็ตนะครับ ชุดละสองร้อยหกสิบ นี่มีว่า ลูกชิ้นปลามีเกี๊ยวนะครับ โอ้ทางนี้ด้านนี้เป็นร้านจิบจิ๋ว อ๋อเป็นขนมจีบ เอ๊ะชุดละหกสิบแต่ว่าคนเยอะมาก อันนี้เป็นแบบร้านช็อกโกแลตนะครับ โอ้เป็นสปาเกตตี้เหรอสปาเกตตี้ white sauce มีแบบสปาเกตตี้ pink sauce อะไรต่างๆนานา เนี่ยร้านนี้นะฮะ ด้านนี้ก็เป็นขนมไทยนะครับขนมไทยสามพี่น้อง นะครับบ้าบินฝั่งโทนนี่ ขนมบ้าบิน ด้านนี้เป็นแบบว่า ชีสเค้กนะครับโอ้โห เยอะมาก ชีสเค้กไส้ต่างๆ อ่ะไปไปเดินเดิน อันนี้ซอสหมี่ ขอแบบเดินทางนี้ก่อนเนาะ เฮ้ยมีน้ำพริกด้วยนี่น้ำพริก โอ้ ของกิน อันนี้เป็นร้านถั่วเทพนะครับ ร้านขนมจีนลูกชิ้นตักเจ๊ก้อยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบบาทนะครับลูกชิ้นโหน้ำยากะทิลูกชิ้นสิบห้าลูกหกสิบนะครับนี่เขาจะมีแบบนี้ลูกชิ้นขั้นต่ำสิบห้าลูกนะ จุยกล้วย อ๋อนี่จุยกล้วยมีแบบหกสิบบาทปอเปี๊ยะสดหกสิบก๋วยเตี๋ยวหลอดก็หกสิบนะฮะ นี่ไงนี่ไง เนี่ยเขาจะมีแบบว่าร้านให้แบบ เรามาช้อปปิ้ง น่ากินเนาะ จุยกล้วย เดินต่อร้านค้าเยอะมาก ซีคอนบางแคนะครับ อันนี้สุวิมลหอยจ้อ อ๋อนี่เขาแบบว่ามีมีข้าวผัดปูกล่องละห้าสิบบาทด้วยทุกคนหรือว่าจะเป็นใน แหกกึนแหกกึนจากร้อยยี่สิบเหลือเก้าสิบแล้วก็จอปูพิเศษจากร้อยสองร้อยห้าสิบเหลือร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเอง นี่บรรยากาศนะครับโอ้โหงานเยอะมากด้านนี้ก็จะเป็นขนมฟินฟินนะครับก็จะเป็นแบบว่าขนมเปี๊ยะฟินฟินนี่เขาก็จะมาออกบูธด้วย บูธฟินฟิน อ๋ออันนี้เป็นลูกชิ้นในปิง ลูกชิ้นในปิงไม้ละสิบห้าบาทเจ็ดไม้หนึ่งร้อย มาทางนี้โอ้นี่เป็นแบบว่าทูรามิสุ นะครับ เข้มข้นกาแฟ มีแบบว่าหลายอย่างนะ อันนี้ข้าวเกลียบ คนเยอะเหมือนกันนะทุกคน <laughs> คนเยอะ ตรงนี้เป็นบัวลอยคลองสานนะครับ อ่า มาดูทางนี้ข้าวซอยนิมมาน นี่ข้าวซอยนิมมานก็มา โหด้านนู้นเป็นสมชายชาใต้นะครับ ก็คือใครชอบชาใต้นี้ก็มาเลือกเลยเลยสามขวดร้อย อ๋อเขามีชาชาไทยเย็นนะครับชาไทยครีมชีสหกสิบบาท ดูทางนี้ นี่ไง อ๋อเขามีให้เลือกเขาขายเป็นแบบเป็นขวดหรือว่าเป็นแก้วก็มีนะ แก้วละหกสิบห้าบาทถ้าแบบชาไทยเกรดหิมะหกสิบห้าบาทชาไทยครีมชีสหกสิบถ้าชาไทยเย็นก็ห้าสิบบาท นี่เต็มเลย ตรงนี้เป็นร้านขาหมูลุงยอด นี่ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเดินดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจ นี่เดี๋ยวเรามาซื้ออันนี้ ไป มาช็อปก่อนช็อปก่อน ครับนี่ทุกคน เรามาซื้อซื้อไส้อั่วไปแล้ว ร้อยยี่สิบบาทเมื่อกี้นี่นี่เอาอันนี้เอาอันนี้มันจะต้องแบบกรุบกรุบกรับกรับอ่าเอ้ยเอาเอาแบบนี้แหละเนาะ นี่เดี๋ยวเอาไปกิน กับข้าวนะฮะมีน้ำพริกด้วยนะ คือเอาน้ำพริกนี่นี่ครับ น้ำพริกเล็กน้ำพริกเล็กอ่าเรียบร้อย ช้อปปิ้งแล้ว นี่ได้มาแล้วนะครับทุกคนก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบหมูกระจกถุงละหนึ่งร้อยน้ำพริกนะฮะแล้วก็ไส้อั่วไส้อั่วนี่ร้อยยี่สิบบาทนะทุกคน <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่า มันก็จะบอกว่าเป็นขีดเนาะ ก็ประมาณสองขีดกว่า ก็เดี๋ยวเราจะซื้อไปกินที่บ้านคือเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเชียงใหม่เราก็จะไปช้อปปิ้งมา อ่าเดี๋ยวต้องหาซื้ออันนี้คือจะซื้อกลับไปกินบ้านนะฮะมื้อเย็น ซึ่งตอนนี้ก็เย็นแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปหาซื้อของกิน ซื้ออันนี้คือซื้อกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อของที่จะกิน ก่อน ล่วงหน้า ซื้ออะไรกินดีทุกคน ของเยอะมากร้านค้าเยอะมาก แล้วแต่ว่าแบบ จะกินอะไร <laughs> ไปเดินวนๆเอา ร้านดังๆเต็มเลยอ่ะ หอยจอปู เอ๊ เดี๋ยวขอดูก่อน นี่ทุกคนเราจะมากินปลาท่องโก นี่เขาบอกว่าปลาท่องโกสังขยาห้าตัวห้าสิบ โอเคเอาปลาท่องโกสังขยาดีกว่าเนาะ น่ากิน มีน้ำด้วย เดี๋ยวเอาปลาท่องโกก่อน ได้มาอีกหนึ่ง เป็น เอ่อปลาท่องโกนะครับอุ้ยแต่ว่าเราเอาปลาท่องโกแล้วว่าอันนี้ก็เป็นของทอดเหมือนกัน <laughs> เอาปลาท่องโกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูเดินดูโซนอื่นๆบ้าง เป็นงานที่คนเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย แล้วคือแบบว่า อันนี้สุกี้ เดี๋ยวเราไปเดินด้วยเนี่ย หุยเขียวหวาน ใส่ถ้วย เอา ซื้ออาหารเหนือแล้ว <laughs> ซื้ออาหารเหนือแล้วเดี๋ยวเรา ไปกิน ไปกินข้าวแบบไปกินมื้อหนักๆที่บ้านแล้วกันนะเพราะว่าซื้ออาหารเหนือแล้วแล้วก็ ซื้อเดี๋ยวไปซื้อแบบของกินเล่นๆเยอะแยะเลย โรตี ด้านนี้เป็นทีรามิสุนี่ก็แบบ ทีรามิสุก็น่ากินมาก ก็เดินวนแล้วนะตอนนี้เริ่มเดินวนแล้ว ว้าว อืม หามุมก่อน กินอะไรดี โอเคทุกคนอันนี้ก็คือเนี่ยเขาก็จะจัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะ งานนี้นะถ้าใครแบบว่ามีเวลาว่างเนี่ยก็สามารถมาเดินได้เลยถึงสิ้นเดือนเลยนะครับยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมเดี๋ยวซันก็จะไปเดินซื้อของก่อนไปหาของกินก่อนทุกคนเพราะว่า มันจะได้เดินช็อปง่ายๆถ้าถือไปด้วยเดี๋ยวมันจะแบบกว่าจะสแกนกว่าจะอะไรเสร็จก็ต้องแบบ หยุดสแกนอีกอันนี้ดาราปะ คนเยอะๆฮะอ๋อนั่นไง